Darkwave. Break it down.
สองตี้สองตี้หนึ่งสองสาม
ลองเอา ลองเอาเลย
แล้วก็เอ้ยสามตี้
เอามาดิอยากจะรู้ไหมครับโอจิกิใครเอากูลง
เมื่อกี้ก็รู้ยัง
มาเดี๋ยวพี่รีด่าน
เมื่อกี้ไม่เว้ยเมื่อกี้มึงอะไปไหนโบ
เอ้าก็กูบอกเดี๋ยวกูโดดล่อชั้นหนึ่งให้พวกมึงปาดไง
ไม่ได้มีประโยชน์อ้าวเดี๋ยว แล้วข้ามออกไปหมดเลยเฮ้ยลงรถร้อยเฮ้ยไปจับรถร้อยปะเนี่ย
เอ้า มันเอ้า
ไม่ได้เอาล้อมลงบ้าน
ลงบ้านนี้ครับ
มันลงโซนแหลมพี่
อย่างละตัวครับใช่ครับอย่างละตัวครับ
เฮ้ยแล้วอะไรน่ะ
ไม่มีสองตัวพี่มีตัวหนึ่งกำลังมา
ต้องรีบไปช่วยพี่บีแล้ว
ครับ
โหยัดแม่ไปข้างไม่ทัน
สักครู่ครับยังไม่เกาะครับถ้าได้เกาะเราจะรีบไปครับ
ปืนฉีดยุงด้วยกู
เทพครับ เทพครับน้องภูครับ
อะไรนะครับ
เทพครับ
อะไรนะครับ
ปืนเทพครับปืนเทพ
ปืนอะไรครับปืนเทพ
จุง
ปืนฉีดยุงเนี่ยเหรอครับ
ใช่ครับ
มาได้บี
เอาละครับพร้อมครับ
ไม่รู้มันอยู่ไหนบ้างอยู่บ้านง่ายๆนี่เดี๋ยวกราฟให้นะเดี๋ยวกราฟให้ทุกหลัง
อยู่ไหนอะ
ล่าสุดบ้านซ้ายสุดตัวหนึ่งครับชั้นสองครับ
มีทุกหลังเลยมีทุกหลังเลยครับมีทุกหลังเลย
ครับ
ข้างหน้า
ชั้นสอง หัวแตกครับบ้านซ้ายสุดหัวแตกครับ
สกาไหนอะ ไหนสกา
บ้านนี้ครับ
ของผม
ไปชิดครับ
M16 มอง M16 เป็นสกาป่ะ
พี่ปั๊มแม่น้ำที่หนึ่งครับ น้องภูครับบ้านซ้ายเมื่อกี้พี่ยิงเข้าหัวครับเอาไหมครับ
เอาครับ
ได้ครับพี่ตามครับ ขอโทษแล้วครับ
เฮ้ยฝั่งนู้นมีตัว
ขอบคุณครับ
ไปหาเดียวครับน้องภู แต่พี่ลองมาให้อยู่ครับพี่ลองมาให้อยู่ครับน้องภู
ที่สี่นะตัวที่สี่
ไม่มีแฟลชเหรอพี่กิน
พี่เหมือนกันครับ
โซซ่าครับ
พี่ลองมาให้อยู่ครับน้องภู
เฮ้ยมุสลิมมีตัวนึงโดดลงมา
เฮ้ยมันโดดลงมันโดดลงไปแล้วพี่
โอเคครับ
โดดลงก็ซ่าครับ
เฮ้ยมาได้ครับน้องภูน้องภูเอาหน่อยน้องภูน้องภูตามพี่หน่อยครับ ฝ่ามือพี่ครับน้องภู น้องครับน้องภูครับ แล้วก็คนหนึ่งบ้างครับน้องภูน้องภู
ครับ
ตามมาเด็ดนะครับ
แล้วใครโดดลงวะพี่เมื่อกี้
บ้าน
มุดริมเหรอ
มามีมุสลิมโดดลงมุสลิมโดดลง
เออมุดริมโดดลง
บ้านโบมีตัวหนึ่งนะครับน้องโบครับ
ป้ายังไม่ได้ฟาร์มนะครับอยู่ตรงไหนครับ
เอ้า
มาส้ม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 
เอาเหรอครับ
มาส้มมีแล้วก็
อ๋อนี่ พี่ครับอยู่มาพี่ครับน้องภูพี่เจอแล้วครับพร้อมไหมครับน้องภู
พร้อมครับพร้อมครับไม่พร้อม
มา
บ้านเลย
ก็ต้องพร้อม
ครับคนออก
ทางบ้าน
ไม่พร้อมก็ต้อง
ซ้ายครับ
ห้องน้ำเลยนะ
พร้อมนะครับ
ออกจากซ้ายครับโบครับโบมาน้องโบมาครับน้องโบ
เห็นแล้วครับเห็นแล้วครับกำลังวิ่งครับ
เอาครับ น้องภูเจอนะครับน่าจะกำแพงหน้าเลยครับ
สวยแล้วครับ ช้าครับช้าครับตามไปไม่ได้ครับ
รออยู่ครับน้องภูชี้ให้พี่หน่อยครับพี่รอให้อยู่ครับ น่าเจอนะครับน้องภู ล่าสุดหลังห้องน้ำครับ หาก่อนก็ได้นะ
วิ่งไปไม่ได้ครับมันล็อกขาดครับ
ไม่รู้ว่ามันไปเล่นโซนบ้านแดงหรือเปล่าเนี่ยว่าละ
ขึ้นหรอครับน้องภูพี่รอให้อยู่ครับพี่รอให้อยู่ครับ
เล่นโซนบ้านแดงเออผมปั๊มยาวก่อน
ไปขึ้นชั้นสองครับน้องภูครับ
ไม่แต่ล่าสุดบ้านมาร์คสี่ก็มีไม่ใช่เหรอพี่
ใช่ครับ
มี
งั้น
ถูกต้องครับงั้นปิด
เรามาเอาสี่ก่อนดิ
มีนะ
บ้านสี่ก่อนได้ครับ
เรามาเอาสี่ก่อน
ได้ครับ
ง่ายกว่า ซากมากซากมากซากสัตว์เลยซากสัตว์เลย
พี่เราให้น้องภูพี่ชิดเลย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 พี่ให้ครับ
ซากสัตว์เลยพี่
ครับ
ตามหน่อยตามหน่อยตามหน่อย มันของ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 
ฝั่งตรงข้ามน็อกมาร์คส้ม
โอเคครับ
รอพี่มันของ
งั้นเดี๋ยวพี่บ้าน
ยัดเลยยัดเลยมันไม่มีเวลาปั๊มยาวเว้ย
น็อกแล้ว
บ้านส้มครับเหลือบ้านส้มครับเหลือบ้านส้มครับ
โอเคโอเคโอเคพี่สวยสวย
เอาต้องโลครับ หน้าพี่ครับตามหน่อยครับ
ใจเย็นไม่เก่ง
แป๊บนึงครับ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 
ตามไปครับ ได้ครับ หน้าพี่ครับล่าสุดครับ
ชั้นไหนพี่ชั้นไหน
ล่าสุด
ตาย
อะไรอะไรวะ
ไม่ได้ช่วยหรอกตบลมไปก่อน
อะไรวะ อะไรวะ
สู้กับยิ่งหาย
ผมเห็นพี่เล่นกันอย่างเงี้ยผมมีความสุข
รีเฟกรีเฟกรีเฟก เฟก
พร้อมครับ
อุ้ย
อ้าวไอ้ที่นี่ชอบทำร้ายเพื่อนร่วมทีม
โอ้แรงไปหน่อย
โอ้ครับ
ปืนแรงไปหน่อยครับเดี๋ยวช่วย
น้องภูครับ
รวมพลังครับรวมพลัง
รับดาวชัวร์ผมก็ว่างั้นอ่ะ หน้าทรงแบบทรงได้ดาวอ่ะยิงไม่กินน็อกเท่ากับ พันดาวอะไรเงี้ย
ชื่อ
ไม่ว่าผมชอบเล่น M4 สีเงินเพราะ M4 สีเงินมันทำให้เรายิงแม่นขึ้นครับพี่ มี buff red dot red dot คมครับ
ตามกูมาทำไมครับน้องฮอนครับ
ตามด้วยครับ ตามด้วยครับ
ตามพี่มาทำไม
ไอ้เคสน่ารักอ่ะพี่ธรรมดา
ผมมีของมาฝากครับ ของฝากครับของฝากครับ
อะไรครับ เอ้ยพอแล้วนะครับ
ของฝากครับ
ใส่จะได้เยอะ ไม่งั้น
สงสัยละสงสัยลายใหญ่สงสัยลายใหญ่
ครับ
ลายใหญ่ ลายใหญ่
แต่ผมแล้วครับ ผมไป2 รอบแล้วครับ
ไม่เป็นไรครับ รอบที่3ครับ
โอ้โหเหี้ยกูว่าจะหลายตังค์ได้อย่างเงี้ย จัด
มันเอาเยอะครับ
นี่อันนี้บ้านมึงใกล้ลงมาลาดแล้วปะเนี่ย มึงเอาขนาดนี้เลยเนี่ย
ขอยาด้วยครับ
ส่วนตัวล้วนๆกูบอกเลย
โอ้
กรอบเลย
แถว
ตัวรีบเลย
สงสัยพี่จะชาร์จให้น้องภูไม่ได้แล้วครับน้องภู ไปครับ
ไปครับถ้าเป็น MG เดี๋ยวพี่เล่นเองครับ
ไปครับ
เฮ้ยป่าส้มก็มีอีกนะเว้ย
ไปครับ
เฮ้ยเฮ้ยลงมาอยู่ข้างหลัง
โอ้ยลงนันไม้
ตรงไหนครับ
เฮ้ยเราต้องปิดที่เราต้องปิดที่เก่งก่อน
ไอ้หลังเฮ้ย แม่ ไอ้เหี้ยไปเจอร่างอวตารพี่กินกูไอ้สัตว์เป็นไงล่ะมึงรู้อยากล้างโคลนนะ
เราต้องปิดที่เก่งก่อนพี่
ได้เลยครับ
ไม่งั้นทำให้เราเล่นยากในอนาคต
ไม่มันคือบอสแมปเว้ยต้องฆ่าบอสแมปก่อน
โอเคครับ
ตรงไหนครับตรงไหนครับ
มาอยู่บ้านหน้ากูอยู่บ้านเนี้ย
เอาเครื่อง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 
ดับเครื่องครับดับเครื่องครับ
ว่าอยู่บ้านนั่นนะเว้ย
ต้องปิดตีบอสก่อน
เฮ้ยอยู่หน้ากูได้ไหนบ้านตรงนั้นอะ
พี่ยิงฟรีจอดยิงฟรีเลย
เอาครับ คิดได้ไหมครับ
ชิบหายละ
ชิดดิชิดดิขับให้ชิดเลยชิดเลยชิดที่สามเลย
ครับหน่อยครับโก
ชิดเลยพี่ชิดเลย
ครับน็อกหนึ่ง
พี่เล็งให้ครับพี่เล็งให้ครับพี่ภู
สวยชิดเลยชิดเลยเฮ้ยบอสน้องอย่าให้มันแตะบอสอย่าให้มันแตะบอส
มาอยู่ด้วยกันเลยมาอยู่ด้วยกันเลย
อย่าให้มันแตะบอสนะ อย่าเลยพี่อย่าให้มันแตะบอส
ไปครับ กล้าขับมารถแดงรถดำรถดำขับมาคันนึง
โอ้ย
รถดำขับมาบ้านสองคนสองคน
ระเบิดได้ครับระเบิดได้ครับออปชั่นได้ครับ
เขาแตกเขาแตกเขาแตกมัดมัดมัด
ออปชั่นได้ครับแล้วก็ชาร์จได้ครับ
เขายิงครับ
เขากระดูกยิงมาครับ ระเบิดครับพร้อมชาร์จครับเอาไหมครับ
เฮ้ยสมองหน่อยพี่
สมองให้น้องผู้คนหนึ่งครับพี่ชาร์จแล้วครับ
สมองให้ครับสมองให้ครับ สมองแล้วครับ
ตายครับตายครับ
โอ้ย
ครับหมดครับหมดครับ
ตายครับตายครับ
เอ๊กำจัดตีบอสได้
ไอ้เหี้ยบนเขาเลยนะ
โอเคบอส
บอกเลย
activated
เฮ้ยแม่มันยิงกูมันเห็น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 กูเดี๋ยวมันได้เล่นนี่กูลงก่อน
ไอ้เหี้ยยิงน้องกูเหรอวะ
พักทิปเหรอ
ไอ้คุณเซียไปไหนนะครับพี่
เอาให้กูด้วยเหรอ
อ่ะใช่
ไอ้โคเซียโดนยิงตายไปแล้วพี่ก็โดนน่ะเต้นันปิดก่อนที่เราจะมาถึงไง
เอาเหรอครับ
ใช่
ครับ
ตมสองตัวยังต่ำเฮ้ยตมช้าทุกคนไป
ไป
ข้ามไปดักตรงข้ามบ้านมัน
ได้ครับ
แล้วค่อยเข้าไปในบ้าน
นะครับ
ได้ครับ
ตรงไหนครับตรงไหนครับตรงไหนครับ
let's go
ได้ครับนี่ครับ
ในบ้านตมเลยมันห่วงกันอยู่
นี่ครับนี่ครับ
โอเคครับ
เนี่ยชื่อนี้แหละมั้ง
ธนวัฒน์จะให้ขับไปตรงนี้ครับ
โอเคครับ
มันเทกันน็อกกันไปเลย let's go
ครับ พร้อมครับ พร้อมครับ
อุ้ยกูยังไม่ยังมันเลยมันยังนัวกูบอกเลยกำแพงบ้านต้องสั่นสะเทือนไอ้บอกกูทิมเลย เฮ้ยมีคนกำลังวิ่งข้ามจากฝั่งซ้ายลงไปบ้าน
คุณระวังครับ
อยู่ต้นไม้ครับ
ใช่อยู่ต้นไม้
ครับ นี่เราตามครับ
พี่ข้าวโดนสองนัดครับ
เราขับไปบ้านก่อนไหมครับ
นะครับ ดีครับ
ปูที่บ้านครับปูที่บ้านตรงนี้ได้ไหมครับ
ก้อนหินอยู่ตรงก้อนหินอยู่ตรงก้อนหินครับอยู่ตรงก้อนหินนอกบ้าน ก้อนหินนอกบ้านมีตัวหนึ่งพี่กิน
พี่ที่ขวาให้ครับ พี่ครับน้องภูพี่น่าจะตายครับน้องภู
ครับ
พี่นั้นหนึ่งครับ
เอาวิ่งเข้าบ้านไปแล้ว
วิ่งหนีไปแล้วพี่รอด
ครับพี่ปั๊มยาครับ น่ารู้ครับ พี่เปิดไปสอง
ได้หนึ่งครับหมดแล้ว
หมดละเต้หนึ่งหมดละเต้หนึ่ง
พี่เปิดไปสองลูกครับ
ไปสโมองมาครับ ระเบิดครับสโมองให้ครับ
ครับ นั่นในบ้านพี่มั้งครับ ในบ้านพี่ครับในบ้านพี่ครับ ซ่าครับยัดหน่อยครับซ่าครับในบ้านครับตามหน่อยครับตามหน่อยครับขอคนหนึ่งครับ ต่อบ้านซ้ายมืออยู่ในสโมองครับอยู่ในสโมอง แล้วครับ
ต้องมีครับ
บนหัวครับ
ข้างบนบนบ้าน มีไฟสองลูกอุ้ยไฟใครวะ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 ไอ้สัส
โอ้ยระเบิดครับโอ้ยแฟดครับแฟดครับ
หมดแล้วเหรอ
หมดแล้วเหรอ
บนบ้านน้องครับบนบ้านน้องครับ
โอ้ยโดนระเบิดครับ
มีอีกใบตัวหนึ่งใบตัวหนึ่งใบตัวแปดให้แปดให้รอ
พอแล้วบอกครับ
แปดแล้ว
ไปครับ
ไปห้องนะครับ
โอ้ยไฟมาแบบโอ้โห จบเลยสกัดดาวรุ่งจัด
คือความร้อนแรงสัสๆตอนเนี้ย
สกัดดาวรุ่งจัดเลยฉากนี้ เอาไงเอาห้องขวาห้องซ้ายพี่มาเทรดกันใกล้ๆกว่านี้ได้ปะ
เดี๋ยวตัวนึงครับ
เดี๋ยวนี่ห้องขวาให้เดี๋ยวเพจห้องขวาให้นี่เดี๋ยวห้องขวาให้
ได้ครับ กำลังตามครับ
รอ
อ่ะพี่เนี่ยห้องขวามาก่อนเดี๋ยวห้องขวามาก่อน
ครับวิ่งอยู่ข้างนอกตรงรถ
อ้าว
ตรงนอกตรงรถ
นอก เดี๋ยวยิงให้ครับ
แม่ซ้ำ
เจ็บครับ
ได้ครับ สโมองให้ครับ พี่จุบลงบีครับ
มันมาจากไหนเนี่ย
สวยครับปกติครับปกติครับเก่งมากครับทุกคน
คนอยู่ข้างนอกตายไอ้เหี้ยคนช้าสามคนรอด โอ้โหเหลือจะเชื่อเลยว่ะ
นะครับฟังเสียง
มันเจาะยางเราทำไมวะ
หมดบ้านแล้วมั้ง
โดนไปนัดนึงครับพี่โดนไปนัดนึงครับมันก็พี่เหมือนกันครับพี่เจ็บครับ
มันเจาะยางเราได้ไงอ่ะ
ครับยอมไม่ได้ครับ
ผิดครับ
ครับ
ยอมไม่ได้จริงๆอันนี้เห็นด้วย
ครับหารถครับ
น้องครับน้องครับ
หารถครับหารถ
รถอยู่ไหนอะรถรถอยู่ไหนอะตอนเนี้ย มีรถไหมอะ
หารถก่อน
ไม่มีรถวิ่งครับเพื่อมาชุบตรงหินเลย
ไหนพี่มาหน่อย
ตรงหินเลยตรง mark เป๊ะๆเลยครับน้องชาย
พี่มีรถครับ
ต้องเห็นไปซ้ำได้เลยเปล่า
สามยางครับ
อย่าชาร์จอย่าชาร์จมาชุบเลยเนี่ยชุบก่อนมีรถ smoke เห็นเปล่า
เนี่ยดูตัว smoke ใช่ไหมพี่
ใช่ล่าสุด
สองยางก็สู้ไงจังหวะเนี้ย สองยางกูก็สู้
พี่กำลังไปครับน้องภูครับคุณเราไปก่อนนะครับคุณจะเป็นอะไรไปนะครับ
อาจจะช้าไปสักนิดนึง
ไปนิด
แต่ถึงแน่นอน
ช้าไปบ้าง กำลังไปครับ
หาไม่เจอเลยครับน้องภู
ไม่น่าหลุดเดินขวาเดินหลังไปแล้วพี่
เอาไหมครับ
เอาดิเพื่อนเรามาแล้วพี่
ผมจมแล้วอ่ะ
วิ่งดีกว่าครับ ทนไม่ไหวแล้วครับ
ได้ครับ อ๋อเจ็บครับ ครับ
หน้าผมพี่
พี่แปดให้ครับแปดแล้วครับแปดแล้วพี่แปดแล้ว เจ็บครับพี่เจ็บครับ พี่โดนไกลยิงมาครับพี่โดนไกลยิงมาครับ
ได้ก่อนได้ครับ
ตัวหินครึ่งหลอดได้อยู่ครับ ชุบโปได้ครับน้อง
ได้ตัวนี้ถ่วงให้อยู่
พี่ดูให้
ทำทางไป เอาซ้ำพวกแม่งให้หมดก่อนเดี๋ยวแม่งแตะ
แอบติดรัวๆกูถามจริงๆเถอะ แม่ง
น็อกครับหินน็อกแล้วหินน็อกแล้ว
โอเคครับเหลือตัวไกลที่ค้ำมาครับ
ตัวไกลเข้ามาได้ไปห้องน้ำครับพี่ผมเห็น
ระบมครับระบมหัวระบมครับล็อกครับล็อกสองด้วยครับขอสัก
เฮ้ยน็อกเยอะมากนะพี่กินน็อกเยอะมากนะ
น็อกสี่แล้ว
น้องตีน้องตีครับ
ได้
โอ้ละครับ
ตายครับตายครับตายครับ
เกาะระบมแล้วครับ เหลือศูนย์ทุกอย่างแล้วครับ
ยอดที่คุณภาพ
เฮ้ยเดี๋ยว airdrop flare gun ในโบลงพื้นแล้ว
ไอ้ฮะกำลังกลับไปเอาฮะได้ยิงแค่สี่
มันบอกไงครับบอกไงแล้วพี่ AUG เราต้องตัดตี้ airdrop ต้องตัดตี้ airdrop
กำลังมารถ
ตัดตี้ airdrop ต้องตัดตี้ airdrop อันนี้สาระเลย
อ้าวเยอะแม่แล้วกูอยู่
ต้องตัดตี้ airdrop
ครับได้ครับ พร้อมแล้วครับพร้อมแล้วครับ
ตี้ airdrop พี่ต้องตัดตี้ airdrop ต้องตัดตี้ airdrop พี่
ไม่บอกเลย
ต้องตัดตี้ airdrop ต้องตัดตี้ airdrop ต้องตัดตี้ airdrop หน้าผมครับ
ได้ครับ
จอดไหนครับ
เนี่ยบ้านเน่าผมเลยครับมันบอกกันบ้านเน่าครับบ้านเน่าโอ้โหเจ็บคิวเยอะมากเลยครับ
ครับ
หมดครับ น้อยหนึ่งครับน้อยหนึ่งครับน้อยหนึ่งครับ
ครับพี่มาแล้วครับ
ตีบ้านเน่าตีบ้านเน่าตีบ้านเน่าบ้านเน่า เราระวังอยู่พี่ระวังอยู่พี่เห็นใน smoke ไหมใน smoke หน้าบ้านเน่าน็อกอยู่ครับ
ลงสะพานมาครับ
ใน smoke หน้าบ้านเน่าน็อกอยู่มันแตกกันอยู่ใน smoke มันแตกอยู่ใน smoke พี่ใน smoke เลยใน smoke ริมถนนโล่งๆโล่งๆปิดคิวฟรี
ได้ครับได้ ครับ โอ้ครับ ครับแถมให้ครับ ไปเป็นหนึ่งลูกครับ
น้องครับ
ไปเป็นสองลูกครับหมดแล้วครับ
หมดครับ
เย
เฮ้ยมันหัวกูมีคน้มันหัวกูมีคน
ฮะชิบหายแล้วครับ
เก็บเสียงเก็บเสียงยิงดู
ชิบหายแล้วครับ
เห็นแล้วครับบีตรงนี้ครับ
โอ้ยโดนสไลด์ยิงครับ ลองจีแล้ว
ตรงนี้มาครับบีครับ
ไปลูกพี่
มีอีกมีอีกมีอีก
ไปช่วยครับน้องชาย
จะยัดผมจะยัดผมพี่กิน
พี่มาครับ
เอาว่าหน่อย
แกอยู่ครับ ยังครับยังไม่มาครับ
บ้านเนาบ้านเนาบ้านเนาบ้านมันโง่ไง
โอ้เย็นแม่ทีมกูไปไหนกันหมด
โดนไปสามนัดครับโดนไปสามนัดครับ
น้องครับน้องครับ
สวยครับชุบปีได้ครับชุบปีได้น้องภูน้องภูน้องภูชุบก่อนครับ
อีกตัวนึงอยู่ไกลโบประมาณมาร์คสองกูเป็นตัว sniper
โอเคครับเดี๋ยวเล่นให้ครับ
พี่ชาร์จ เห็นแล้วภู
สวยครับ
ตัว sniper ครับ
ครับแล้วข้างหลังเข้าครับหลังเข้าครับพี่กิน
ครับพี่จะบอกให้ครับน้องภู น้องภูครับน้องภู
อุ้ย มันเปิดหมวกอุ้ย มันยัดเข้าปากไปเลย
หมดครับ
เหลือ
สวยครับ
เหลืออีก3 ตัวนั่นแหละ
สามตัวท้ายครับ
สองตัวสุดท้ายสองไอ้สามตัวสุดท้ายเออ
เจ็บไปเลยครับ
เออมาดิมาดิพี่เห็นมอไซค์ข้างหลังพี่ไหมที่จอดอยู่อ่ะ
เจ็บไปเลยครับ พี่เห็นครับเอ้ยมานกครับ
เอ้า2 2 1
เฮ้ยเออ 2-2-1
ออกไปอยู่ไหนออกไปอยู่ไหน
มอไซค์หลุดเนินไปอีกมั้งพี่หลุดขวาไปปะ
ไม่รู้แล้ว <laughs> ดูมาสโมกจัดเลยตอนเนี้ยเอา
โอ้ยศพ
เอาอยู่ตรงไหนครับอยู่ตรงไหนครับ
อยู่ข้างในนั่นแหละมอไซค์ต้องอยู่ข้างในสโมองนี่แหละไปพี่
เอาอยู่ไหนครับน้องภู
เนี่ยเจอแล้วเจอแล้วขวาบนน่ะเมื่อกี้ข้างหลังพี่อะมอไซค์
อยู่เขาอยู่เขาไอ้โบอยู่เขามึง
เห็นแล้วครับ
อ้าว
เออเอารถจี๊ปไปหน่อยพี่
เอาพี่ทะลุมอไซค์มาพี่กินนั่นเนี่ย
เออเนี่ยไอ้สาย
เนี่ย
เอา
เจอครับ
ตบไหลครับ
โอ้โห อุตส่าห์แต่งแบบไม่เห็น
เอา
เออมอไซค์แต่งอะเนี่ย
ครับพี่แปะเข่าซ้ายครับต้องบอกครับแล้วพี่จะยิงหลังให้กำลังเดินมาทางพี่ครับพี่ยิงฟรีครับ
เฮ้ยยังไงพี่กินเห็นแล้วยังเห็นยัง
ใช่พี่เห็นแล้วครับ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 
มาสองเลย
พี่ออนพี่ออนพิงเนินรอเลยพี่ออนพิงเนินรอเลย
ดอกครับตัวดอกครับ
มาปิงแล้วครับ
เนี่ยลงแล้วพิงเลยพี่เนี่ยข้างหน้าพี่เลยข้างหน้าพี่เลยเนี่ยวิ่งไปวิ่งไปซ้าย
ใช่ไหม
ใช่ใช่กดฟรีพี่โอ้โหพี่กินกดฟรีเลยวิ่งไปวิ่งไปวิ่งอีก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 
ไอ้บอกมันอยู่อย่างปากกู
วิ่งอีกวิ่งอีก วิ่งอีกอ้าวเรียบร้อยจบ
เอาง่ายๆอยู่ตรงเนี้ยอยู่เส้นกูอะ
หมด
อยู่บนเขาครับอยู่บนเขาครับอยู่บนเขาบางพี่ครับ
เส้นส้มอะ ต้นไม้ต้นสุดท้ายเลยโบ
พี่ออนไปสุดเลยไปสุดเลยไกลเลยไกลสุดเลยต้นไม้เน่า
โดนไปครับโดนไปสองนัดครับโดนไปสองนัดครับโดน
นั่นแหละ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 
ผมหน่อยคร
ไปสองนัดครับ
นั่นแหละนั่นแหละ
อยู่ซ้าย
ับ
โดนไปสองนัดครับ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 
ต้นไม้โบอยู่ซ้ายต้นไม้ ซ้ายอีกโบซ้ายอีก
พี่มาแล้วครับต้องครับพี่มาแล้ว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 ครับ
ไม่มีแรงเลย
เก้าแล้วครับผมเย้
โอ้
เฮีย
สุดยอดว่ะ
เป็นไงครับน้องภูฮาสตี้คุณภาพ
รวมๆก็น่า20 คิวแหละถ้าคนไม่ตายไวนี่น่า40ไปก็50แล้วไอ้เหี้ยเล่นกันเนี่ย ชาทุกตี เห็นใครตียังไม่ได้เลย